สวัสดีค่ะพี่ๆ วันนี้จะพาไปชมเนื้อเงินรุ่นรวยหมื่นล้านหลวงพ่อพัฒน์บุญญกาโมค่ะ องค์นี้นะคะ จะสร้างแค่หนึ่งลังจะมีแค่หนึ่งเหรียญนะคะในหนึ่งลังนะ หายากมากค่ะ จะเป็นเนื้อเงินลงยาน้ำเงิน ลงยาแดงนะคะ ด้านหลังนะคะ จะตอกคำว่ารวย เลขโค้ด run number องค์นี้สองแปดค่ะพี่ๆ หลังยันนะคะ ตอกคำว่ารวยแล้วก็ตอก run number code สองแปด ซึ่งองค์นี้สวยงามมาก เดี๋ยวชมองค์ต่อไปค่ะ องค์ต่อไปค่ะจะเป็นท้าวเวสสุวรรณรุ่นมหาเศรษฐีพัดทรัพย์นะคะ จะเป็นเนื้อเงินลงยาเขียวค่ะ องค์นี้ในหนึ่งลังก็จะมีแค่หนึ่งองค์ สร้างแค่หกสิบเหรียญบนโลกนี้ค่ะ ด้านหลัง ก็จะเป็นยันนะคะ องค์นี้โค้ดสี่สองค่ะ พี่ๆ เลี่ยมขึ้นคอสวยๆ รุ่นนี้ค่ะจะเป็นท้าวเวสสุวรรณรุ่นมั่งคั่งร่ำรวยค่ะ ลงยาแดงกายราชาวดีค่ะ องค์นี้สวยมากและด้านหลังก็ลงยามาสเตอร์ด้วยค่ะ องค์นี้นะคะหายากเช่นเดิมเช่นเดียวกันค่ะ หนึ่งลังจะมีแค่หนึ่งองค์นะคะ องค์นี้จะสวยสดงดงามมากค่ะ ด้านหลังก็จะลงยาเสือลงยามาสเตอร์ด้วยนะคะ องค์นี้ run number code สองสี่ค่ะ ด้านหลังจะเป็นเสือนะคะ และราหูอมจันทร์ค่ะ ตอกงองูชัดเจนค่ะ ความสวยงามของเหรียญนี้ไม่แพ้เหรียญไหนเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมองค์ถัดไปค่ะ ส่วนเหรียญนี้นะคะ ชื่อรุ่นว่าพระราชมงคลวชราจารย์หนึ่งร้อยปีค่ะ หรือเรียกสั้นๆว่าเหรียญหมื่นยันนะคะ เหรียญนี้จะลงยาแดงค่ะพี่ๆ ด้านหลังจะสวยงามมากเหรียญนี้ไม่อยากจะโม้เลยนะคะ แล้วก็ ในหนึ่งลังก็จะมีแค่หนึ่งเหรียญหายากเช่นเดิมเช่นเดียวกันค่ะ ด้านหลังจะเป็นชุบทอคอนะคะ run number code เก้าหกค่ะ องค์นี้ตอกงองูชัดเจนค่ะ ส่วนเหรียญถัดไปนะคะ จะเป็นรุ่นราชาโชคค่ะ ลงยาแดงนะคะ ในหนึ่งลังก็จะมีแค่หนึ่งเหรียญเช่นเดิมเช่นเดียวกันค่ะ run number code องค์นี้ ห้าเจ็ดค่ะ เนื้อเงิน บริสุทธิ์ลงยาแดงรัศมีค่ะ องค์นี้ ด้านหลังจะสวยสดงดงามค่ะ องค์ถัดไปจะเป็นรุ่น มหาลาภย้อนยุคเหรียญหน้าหนุ่มหน้าแก่รุ่นแรกนะคะ ตอกงองูและ number code สองสาม สร้างแค่แปดสิบห้าเหรียญบนโลกนี้ค่ะ ด้านหน้าจะสวยสดงดงามจะเป็นเนื้อเงินซาตินค่ะ องค์นี้นะคะ เหรียญหน้าหนุ่มหน้าแก่รุ่นแรก รุ่นถัดไปก็จะเป็นรุ่นพระราชมงคลวัชราจารย์หนึ่งร้อยปี หรือเหรียญหมื่นยัน จะเป็นเนื้อเงินบริสุทธิ์ซาตินค่ะ ลงยาจีวรนะคะ องค์นี้ในหนึ่งลังก็จะมีแค่หนึ่งองค์ค่ะ ส่วนด้านหลังจะเป็นพัดยศค่ะ ตอกงองู run number code สี่หนึ่งค่ะ เหรียญถัดไปก็จะเป็นรุ่นเดียวกับเหรียญเมื่อกี้เลยค่ะนะคะ จะเป็นลงยาแดงค่ะ องค์นี้จะหมายเลขโค้ดตอกงองู run number code เจ็ดตัวเดียวค่ะ ส่วนองค์ถัดไปจะเป็นท้าวเวสสุวรรณค่ะ ลงยาม่วง รุ่นรวยบารมี ในหนึ่งลังก็จะมีแบบนี้แค่หนึ่งเหรียญเหมือนกันค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นลงยาเหมือนกันค่ะ เหมือนกับด้านหน้าเลย สวยงามมากค่ะ รุ่นนี้จะเป็นท้าวเวสสุวรรณหกห้าลงยาแดงค่ะ เลขโค้ดองค์นี้เลขโค้ดเก้าศูนย์ค่ะ ด้านหลังจะเป็นหลวงพ่อพัดนะคะ ส่วนองค์ถัดไปค่ะ รุ่นสมปรารถนาค่ะ องค์นี้จะจัดสร้างแค่ สามสิบเก้า องค์บนโลกนี้ค่ะ ลงยาน้ำเงินขอบแดงค่ะ ด้านหลังนะคะ ตอกงองู โค้ดสามศูนย์ค่ะ องค์นี้สวยสดงดงามมากๆค่ะ สมเด็จตุ๊กตารุ่นแรกค่ะ เหรียญนี้สวยงามมากนะคะ จะเป็นลังพิเศษนะคะ ตอกพิเศษ run number code เก้าตัวเดียว หลังยันเพ้นนะคะ สวยมากค่ะเหรียญนี้ องค์ถัดไปนะคะ รุ่นเจริญทรัพย์พูนทวีเนื้อเงินซาตินค่ะ เหรียญนี้หนึ่งลังก็จะมีแค่หนึ่งองค์ค่ะพี่ๆ จัดสร้างแค่สามร้อยสามสิบสามเหรียญค่ะ เลขโค้ดองค์นี้ก็จะเป็น run number code หนึ่งแปดค่ะ เอกลักษณ์ของเหรียญนี้ก็จะไม่เหมือนใครค่ะ จะเป็นเหรียญนักษัตรนะคะ นักษัตรทั้งหมดเลย สิบสอง นักษัตรนะคะพี่ๆ ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของเหรียญนี้เลย ส่วนเหรียญถัดไปค่ะ จะเป็นชื่อรุ่นมงคลสมเด็จเจ้าคุณพัฒน์นะคะ องค์นี้จะเป็นท้าวเวสสุวรรณลงยาแดงคุยพื้นค่ะ องค์นี้สวยสดงดงามมากๆเลยนะคะ จะเป็นเนื้อเงินที่แบบสวยมากๆนะคะ องค์นี้เลขโค้ดและ number นะคะ เจ็ดตัวเดียวนำเลิกนะคะ ด้านหลังจะเป็นพระพุทธชินราชนะคะ พาไปชมเหรียญถัดไปค่ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเนื้อเงินลงยาแดงค่ะ รุ่นท้าวเวสสุวรรณรวยมหาบารมีค่ะ ลงยาแดงนะคะ องค์นี้จะสวยมากๆเลยนะคะ ในหนึ่งลังก็จะมีแค่หนึ่งเหรียญค่ะ ความหายากก็คือหายากมากๆนะคะพี่ๆ สวยมากจะพาไปชมด้านหลังกันนะคะ เหรียญนี้ด้านหลังจะเป็นพระพุทธชินราชนะคะ ลงยาแดงคุ้ยพื้นด้วยด้านหลังนะคะพี่ๆค่ะ องค์นี้จะเป็นไซส์เล็กนะคะ แต่ว่าไม่เล็กมาก หญิงชายสามารถห้อยได้เลยค่ะ เนื้อเงินองค์นี้ถือว่าขึ้นคอได้สวยงามมากๆเลยนะคะ องค์ถัดไปนะคะจะเป็นรุ่นบารมีคุ้มครองหนึ่งหกแปดค่ะ ในหนึ่งลังก็จะมีแค่หนึ่งเหรียญค่ะ องค์นี้สวยมากจะเป็นพิมพ์พุทธซ้อนค่ะ หลังจะเป็นเสือสองตัวนะคะ run number code สามสี่ค่ะ องค์นี้ องค์นี้จะเป็นรุ่นพยัคฆ์ชนะศึกล้อมเพชรค่ะ ลงยาเขียวนะคะ จะสร้างแค่ห้าร้อยเหรียญบนโลกนี้ค่ะ ด้านหลังจะเป็นเสือติดปีกแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ องค์นี้คือจะเป็นทรงเหรียญอาร์มค่ะ ต่อไปจะเป็นนั่งพานสุบรรณพันล้านค่ะ จัดสร้างแค่หนึ่งร้อยองค์บนโลกนี้นะคะ สวยมากๆเลย อันนี้จะเป็นโรงยาน้ำเงินแดงนะคะ นั่งพานรุ่นสุบรรณพันล้านค่ะ ด้านหลังจะเป็นเนื้อเงินยิงทรายนะคะ run number code หกตัวเดียวค่ะ ตอกงองู องค์ถัดไปจะเป็นรุ่นเดียวกันเลยค่ะ สุบรรณพันล้าน แต่ว่าเป็นลงยาเขียวแดงค่ะ จะสร้างแค่หนึ่งร้อยเหรียญบนโลกนี้เหมือนกันค่ะพี่ๆนะคะ องค์นี้ก็จะมีความสวยงามไม่แพ้กันค่ะนะคะ ด้านหลังองค์นี้จะตอกงองูและ number code แปดสองค่ะ สวยงามไม่แพ้กันค่ะ เดี๋ยวไปดูนั่งพานรุ่นถัดไปนะคะ จะเป็นรุ่นรวยรวยรวยทรัพย์ค่ะ ปีหกสามนะคะ เหรียญนี้เรียกว่าลงยาลายปลาคราฟค่ะ จัดสร้างแค่เก้าสิบห้าองค์บนโลกนี้ค่ะ องค์นี้ตอกงองูโค้ดสี่สี่ค่ะ หลังยันนะคะ สวยมากๆเลย องค์ถัดไปนะคะ ชื่อรุ่นว่าคู่บารมีค่ะ ลงยาแดงนะคะ จะเป็นเนื้อเงิน จัดสร้างแค่ห้าร้อยเหรียญบนโลกนี้เหมือนกันค่ะ ด้านหลังของเขาจะเป็นเสือนะคะ run number code สี่สองเก้านะคะ โค้ดองค์นี้ด้านหลังจะเป็นเสือ เสือคล้ายๆกระโจนเลยค่ะ องค์ถัดไปค่ะจะเป็นรุ่นพยัคฆ์ชนะศึกนะคะ ลงยาแดงขอบราชาวดีค่ะ องค์นี้จะมีความเงางามมาก หลังจะชุบน้ำทอคอนะคะ องค์นี้ run number code สี่ห้าค่ะ ในหนึ่งลังก็จะมีหนึ่งเหรียญนะคะ องค์นี้จะเป็นรายการจองค่ะ รุ่นเลื่อนยศรวยเงินรวยทองจะเป็นรายการกรรมการ เป็นรายการจองนะคะ ตอกงองู run number code หนึ่งสองศูนย์ค่ะ องค์นี้จะเป็นเหรียญสามห่วงขึ้นคอเลยได้เลยนะคะ รุ่นถัดไปจะเป็นรุ่นพยัคฆ์คำรามลงยาเขียวขอบแดงค่ะ องค์นี้จะสร้างแค่ห้าสิบเหรียญบนโลกนี้นะคะ สวยงามมากค่ะ ด้านหลังจะเป็นเสือกระโจนนะคะพี่ๆ แล้วก็มียันด้วยค่ะ